ออกมาก็เจอหมีเฝ้าเลย มีเวลาเล่นกับแกแล้วอย่าชนอย่าชน มันถึงจะออกไปไม่ได้ง่ายๆ ตอนนี้ต้อง หิวยาก่อนนะ มา คราวนี้จะตั้งใจสู้กับมึง หลบซ้ายหลบขวา ใช้วิธีการสู้คล้ายๆกับหมีบนเกาะหมี แต่ต่างกันตรงที่ ไอ้ตัวนี้มันจะเร็วกว่า เอ้ยไม่ใช่มันช้ากว่า และตบไม่แรงเท่าไหร่นะ แล้วก็เรามีเกาะด้วย เรียบร้อย พังภาพไปแล้ว เนี่ยเราเสียยาไป2กอง นี่เลย เอาละ จากตำแหน่งหอดูดาว คิดว่าอ้อมออกข้างนอกดีกว่า เอ้ย ทีนี้เราก็ขับตรงขึ้นไปอย่างเดียวเลยทีนี้ ก็จะมาเจอกับห้องลับ ห้องที่3หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ห้องเดิมห้องที่2นั่นแหละ เอาละ ถึงโรงงานเคมีแล้วนะ เราก็จะขับเต็มสปีดไปเลย ป้าพอให้ ทีนี้เราก็จะได้ ออก อุปกรณ์ครบมา ทั้ง3ชิ้นแล้วนะ เริ่มด้วย ปืนเพลิงหรือหัวพ่นไฟ อย่างที่2กุญแจ ครบ ของทั้ง2ชิ้น เพื่อมาจุดที่3ทีนี้เราก็มา ที่ จอข้างหน้าเรานี่แหละ มันจะมีโน้ตบอกว่าเราต้องทำอะไร มีเชิงบอกเลย ตอนนี้อย่างแรกที่มันต้องการคือเราใส่หาการควบคุมมาใส่แท่ง ที่อยู่รอบๆนี้ทั้ง3แท่งนะ ถึงในทางเข้าที่เราไปได้ทางเดียวก็คือ ห้อง ที่มีสารกัมมันตภาพรั่วไหล อันนี้ต้องทำเวลากันนิดนึง วิธีการ เราต้องไปที่ประตูสีส้มนี้นะฮะแต่การที่เราจะไปได้เราต้องปรับ การรั่วไหลของรังสีจากห้องนี้ก่อน ซึ่งเราจะต้อง ดูจอมอนิเตอร์ที่มีไฟอยู่หน้าจอนะ ตัวไหนที่ไม่มีไฟนี่คือไม่ใช่นะ อันนี้เราเจอแล้วจุดหนึ่งคือ RB จุดที่2ตัวนี้ CI หรือ CL จุดที่3ก็คือตัวนี้ครับ PM สีเขียว ทีนี้การเราจะต้องใส่ค่า PM ค่า RB และค่า CI ทั้ง3จุดเราจะหาค่าพวกนี้ได้จาก โปสเตอร์พวกนี้นะ ซึ่งอันไหนที่มีตัวอักษร ตรงกันก็จะมีเลขรหัส ของตัวนั้นอยู่นี่ไง RB 37นะ ในห้องตรงนี้มีโปสเตอร์แค่2อย่าลืมดู ประสิทธิภาพความทนทานของชุดเราด้วยว่าใกล้จะหมดหรือยังนะ อันนี้ CE SD ไม่ใช่ อันนี้มี PT โอเค ตอนนี้ชุดใกล้จะพังภาพแล้วนะเราต้องกลับออกไปเปลี่ยนชุดก่อน โอเค เส้นจะแดงผ่าแป๊บเลย เราก็ สามารถมาเสริมตรงนี้ได้แล้วกลับเข้าไปใหม่ ทีนี้ที่เราต้องการคือค่า CI กับ PM ใช่ไหม อันนี้ PM 61 อันนี้ CA CESG เมื่อกี้เรามาห้องนี้แล้วนี่หว่า ความจริงผมรู้นะว่าค่า CI เท่าไหร่ แต่ผมอยากหาป้ายตัวนั้นให้มันเจอก่อน อันนี้ NA ผมจำไม่ได้แล้วว่าเคยเจอมันที่ไหนอันนี้ CA อันนี้ PM 61 SN 50นี่ไง CL คือ17นะ ทีนี้พอได้รหัสแล้วก็ใส่ตรงไหนก่อนก็ได้ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าต้องตามลำดับไหมแต่เพราะไม่รู้ว่ามันคือลำดับอะไร แต่ผมก็คือผมรู้รหัสที่ไหนผมก็ใส่ที่นั่นไปเลย ทีนี้ก็ CI 17 พยายามใส่ในคราวเดียวนะ ถ้ากลับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เวลามันจะหมดก่อนเอ้ยเลย นี่ PM 11ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประตูจะเปิด แต่ตอนนี้ ผมไม่กล้าเสี่ยงแล้ว เกือบตุยเอานะฮะ ผมไม่กล้าเนื่องจากเลือดเหลือน้อย จึงไม่กล้าเสี่ยงไปดูที่ประตูนะ แต่คิดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประตูน่าจะเปิดแล้วแหละ ผมลองไปดูนะ ว่ามันจะผิดพลาดหรือไม่ พลาดจริงด้วย งั้นเอาใหม่ เริ่มจากใส่3 7ทีนี้ก็ไปที่ CL คือ10 7ถึงมีเวลาระยะเวลานับถอยหลังด้วย อันนี้คือ61นะ โอเคหน้าจอดับน่าแสดงว่าน่าจะได้ผลละ ประตูเปิดแล้วแต่รังสียังไม่หยุดรั่วนะ แต่ว่าตรงโซนนี้เราปลอดภัยแล้วแหละ ถึงชุดหมดก็ไม่ใช่ปัญหา ทีนี้เราก็จะไปโดของแป๊บนึงเสร็จแล้วก็ย้อนกลับ เก็บของมีการควบคุมอันแรก ตรงนี้เป็นทางไปโดของต่อ ตอนนี้ชุดหายไปแล้วนะ เอาละหลังจาก กินอาหารเสร็จก็ มาสวมชุดตรงนี้ ตรงนี้แหละหนักหน่อยเพราะเราต้องปะทะกับ แมลงยักษ์ แล้วก็ต้องทำเวลาในการหมุนวาล์วด้วย พอลงมาก็ตรงไปเลยฮะ ตอนนี้แมลงจะยังไม่โผล่จนกว่าเราจะหมุนวาล์วไปได้สักพักหนึ่ง แมลงมาละ พยายามทนหมุนให้ เสร็จนะ แมลงมันตอดไม่แรงเท่าไหร่ เรากลัวว่ามันจะตอดจนเราหลุดออกไปนี่แหละ รอดละ ทีนี้เราก็จะได้การควบคุมอันที่2ไปต่อ ด่านที่3ด่านเลเซอร์ เก็บเหรียญก่อนเลย อันนี้เล่นไม่ยากเลย อันนี้ก็คือย่อไว้ แล้วก็ไปที่ก้าน หันหน้าไปที่แผงไฟบนประตูนะ แล้วก็กด R ค้างไว้แล้วกดโยกเมาส์ไปทีละนิด โอเค เราสามารถดูได้ว่าตรงหรือไม่ตรงก็จากตรงนี้ ทีนี้ก็ย่อผ่านไป เรียบร้อย ต่อมา ห้องสุดท้าย stage สุดท้ายแล้ว ตรงนี้ ขออนุญาตใช้ ยาเล็กมั่ง ใช้แต่ยาใหญ่เปลือง อันนี้เพื่อกันพลาดนะ เราต้องเล่นกับเลเซอร์อีกเช่นกัน มาหมุน ปรับ เหมือนกันเมื่อกี้นะแต่เราจะต้องใช้เสาชิ่งด้วย อันนี้เราจะต้องชิ่งไปที่ เอาไว้ตรงกลางก่อนเลย ทีนี้ก็หันตัวนี้ไปที่กระจกแต่ว่า เราจะหันหน้าไปทางนี้แทน ให้ดูว่า เลเซอร์มันชิ่งถูกตำแหน่งหรือไม่
The serene facility was built for one purpose: master and perfect the experiment. No
จากนี้ ที่เราต้องทำต่อคือเอาก้านทั้ง3ใส่ในนี้ ครบ แล้วก็มา ดึงคัทเอาท์ การควบคุมติดขัดจำเป็นต้องใส่แบบแมนนวล ได้ วิบากกรรมยังไม่จบนะ ใช้กุญแจกับห้อง reactor คราวนี้ มันของแท้ละเตรียมยาไว้เลย คราวนี้เราจะต้องไปหมุนวาล์วทั้งหมด3จุดนะ แล้วจะมีแมลงมาคอยก่อกวนเราด้วย แต่มันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการพยายามหมุนให้สุดหลุดอีก มันต่อทีหลุดนะ แมลงพวกนี้มันจะมาเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น เราต้องหาจังหวะ ในการ หมุน วาล์ว รอพวกมันมาก่อน ถ้ามีเพื่อนช่วยมันจะง่ายขึ้นนะ แต่นี่เรามาคนเดียวก็ต้องบู๊คนเดียว ตัวนึง มันตอดไม่แรง แต่ปัญหาคือมันใช้จำนวน ตอนนี้เก็บไป3มันจะมีมายั่วเยี้ยอีก โอเคเสร็จไปหนึ่ง แล้วก็ รอมันมาฟันทีละชุด จนกว่ามันจะมีปริมาณน้อยลงนะ โดนต่อทีทวนโอ้โหมาเพียบเลยทีนี้ ฟันไป ตามมาฟันตามมาฟัน ตามมาฟันมีดพังไปอีก ไอ้พวกนี้มันกระดองแข็งนะ ทันทีที่เรายิงธนูมันก็จะ หุบตัว เราต้องหาอาวุธที่แข็งแรงกว่านี้ในการมา ฆ่ามันนะ ขาดเชือกแล้วก็เหล็กแท่งอีก หัวก็ เอาไงดี ใช้ธนูก็ไม่น่าจะรอด ลูกธนูจะทำให้มันสตันไปพักหนึ่งนะ จุดที่เราต้องการคือวาล์วตัวที่สองเตรียมยาไว้ด้วย ตามตายทีเดียวตอนนี้ต้องวิ่งถ่วงเวลาเพื่อให้ยา ฤทธิ์ของยาฟื้นคืนสภาพนะ หมุนวาไปด้วยปั๊มยาไปด้วย ถอยถอยถอย ไกลสุดแล้ว เรียบร้อย ถ้าเราหมุนวาล์วครบทั้ง3อันนะครับ สารเคมีในห้องนี้ก็จะหายไปเอง แต่ถ้ามันยังไม่หายก็แสดงว่า เรายังมีอีกวาล์วหนึ่งที่ เรายังมีวาล์วที่หมุนไม่หมดนะ มาตั้งหลักแป๊บหนึ่ง ขนาดเก็บขยะมาตลอดทางแต่ก็ยัง มีของไม่พอที่จะ คราฟมีดมาเชเต้นะ รอแมลงมานี่ มีตัวเดียว อีกสองตัวมันติดบั๊กอยู่ นะ เปิดบั๊กให้มึงละ เฮ้ยลืมชุดเปลี่ยนนะ ผมจะ วนกับแมลง ลอยไปที่ประตูก่อน ทีนี้ก็มาชาร์จชุดใหม่ นี่ ไปให้พ้น นี่ก็ตามมันไป เพื่อหาจังหวะเปิดประตูนะ แล้วรอมันกลับมา ตรงนี้เราจะไปวาวตรงเฮ้ย ประตูปิด มันจะรีบปิดไปไหน มาดูวาล์วตัวที่สอง ยังไม่สุดจริงด้วย ไม่ใช่แค่สารเคมีจะหายไปนะแต่แมลงพวกนี้ก็จะตายไปด้วย ทีนี้เราก็ทางสะดวก กินอาหาร ปั๊มน้ำ เก็บเหรียญ อันนี้เป็น stage สุดท้ายแล้ว ทีนี้เราก็มาปลดล็อกตัวละคร จากนั้นแล้วก็เก็บของ แล้วออกไปจากที่นี่กัน อันนี้รหัสเกาะสุดท้ายครับยูโทเปีย พิมพ์เขียว เหรียญ ห่อของ แล้วก็ ไม่มีอะไรละหมด ส่วนนี้ก็ปล่อยมันไป ถึงเวลามันก็หายไปเองของมันแหละ ทีนี้เราก็ฟาดพิมพ์เขียวทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นละ ทีนี้เราก็ย้อนกลับออกไปได้ มีเหรียญอีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้เก็บ ก็คือจุดนี้ ส่วนชุดก็ไม่ต้องใส่แล้วนะ รวมถึงสารพิษที่อยู่ใน ห้องลับ อีก 2-3 จุดนั่นก็หายไปแล้วด้วย ทีนี้เราก็ไม่มีธุระอะไรกับที่นี่แล้ว ตอนนี้เราก็ไปดูของที่ห้องลับกันต่อกันในห้องลับแรกนี้มีอะไรบ้าง ของพอใจครับมาเชเต้ได้ไหม มาแลกอาหารเลย แล้วก็จะลอกเก็บของตามขอบๆนี้ไปก่อน พยายามอย่าเพิ่งเก็บพวกขยะนะฮะ แต่ว่าไทเทเนียมนี่ก็จำเป็น เก็บพวกห่อของไปก่อน พวกขยะย่อยๆเอาไว้ทีหลัง ไทเทเนียม เหลือไทเทเนียมกับห่อของมา ถือว่าบกพร่องมาก ในการค้นหา หมดแล้วทีนี้ก็ มาดูตรงส่วนกลาง กองกลางๆกองใหญ่ๆนี่ มันขึ้นยากขึ้นลำบากเหลือเกิน ได้ละนี่ก็ได้กล่องใหญ่มา ไม่มีแล้วนะ นี่ โอเคเหลือแต่ขยะย่อยซึ่งเราจะไม่สนใจปล่อยผ่านไปอันนี้ไปจุดต่อไปกันเลยห้องลับที่2สักครู่ เข้าไปดูกัน มีห้องย่อยนะ ไทเท หัวอาหาร อันนี้เรามีอะไรไม่รู้สมปิเลย ทิ้งธนูทิ้งหินเฮ้ย หินเก็บไว้ไม่เก็บดีกว่า ไม้กับไทเทไป เชือกทิ้ง มีห้องย่อยที่3มีไทเท1ก้อนแล้วก็กล่อง ทิ้ง กองกลางมีอะไรอีกไหม ไม่มีละโอเคเราก็กลับแพของเราเพื่อเดินทางกันต่อ